ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ป่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ ลงคงไว้ไทยมวล คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพา หนูดาวหนูเจนเจ้าไปทำอะไรต้องฝากให้แม่ เอฟ ซี รอติดตามชมนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตอาบน้ำก่อนครับ ขออนุญาตอาบน้ำก่อนมาดูพี่ดาว พี่ดาวทำไมทำตัวเล็กตัวน้อยแท้ทำไมเจนเจ้าทำตัวโตแท้ <laughs> ดูครับดู โอ้โห ป้อนกล้วย ต้องมีเสบียงตลอด
เอา
นี่นะครับ
เจ๊เอาใส่ย่ำมาแน่นั่นย่ำอยู่อันหอย
สองพี่น้อง
อยู่นั่นจักหวีนึงนะ
เอ้ยเนาะ สบายเพิ่นแหละครับเบอร์ อาบน้ำทั้งวันครับ
เอา
ตอนนี้ช่วงแปดโมงเช้านะครับ เป็นอาบรอบสองแล้วนะครับ ของน้องดาวกับเจนเจ้า น้องดาววันหนึ่งเนี่ยอาบสี่ห้าหกรอบนะครับห้าหกรอบน่าจะได้ อาบบ่อยกว่าพ่อเลินอีกนะครับหนูอ้วน
เอาลุกขึ้น ขึ้นดาวเอาละลุก
อ้วนบอกกำลังสบายเลยพ่อมีคนป้อนให้กินด้วยอาบน้ำด้วย ไม่หนูลุกเร็วจัง
เอา
<laughs> เอ้ยตอนนั่งทำไมตัวเล็กแท้ลุกขึ้นทำไมตัวใหญ่แท้
เอา เอา เอาลงมา เอาละพัก
ฉีดขาหลังข้างนี้เนี่ยพี่น้อย
นักเรียนกับย่างก่อน
มา เอา
เราจะไปส่งกำลังใจให้กับทหารกล้าของเรา
มาแล้วจ้า
เออเห็นบ่ย่างก่อนกับนักเรียนกับที่นั่นอันนี้ตัว
น้องต้องให้เขายางก่อนนักเรียน
ย่างเร็วๆอานนท์
เอามาเจ้ามามาสองลูกบนสูง เด้อ จับที่
อ่าบ้านดาวมงคลแล้วก็โรงเรียนอนุบาลช้างโขง
สูง
จะมาขอส่งกำลังใจให้ ทหารกล้าของเราทุกนายนะคะส่งกำลังใจให้ ส่งกำลังใจถึงชายแดนครับผมเอาหมุนหมุนหมุน
ไปโรงเรียนเองเคย
หมุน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 
โอ้แล้วเคยร้องแต่เพลงชาติไทย
บนสูง
เราจะทกโอ้เราจะชักธงชาติให้ขึ้นสู่ยอดเสา
เพิ่มถอยกล้องของพี่มึงนอนลงครับ
พอดีเลยดิ
ถอยจะลง
พี่พี่
ออกออกบนออกเห็นคนชาติเอา
พี่
บน
แล้วลงเฮ้ารออยู่นึกประเทศมาไทยไปประเทศมาไทยเอ้า
เอา
อย่าบังพี่อย่าบังยังยังครับมา
มา มา ถอยเห็นคนชาติ
อยากมีที่เสร็จแล้ว
เอา
ลงลงออกลง
เอาพ่อพุทธ
ดี
สูง
เอ็มดี
สูงประเทศเอาลองเพลงชาติจ้ะ ประเทศไทยรวมถึงถอยถอย สูง สูง ป่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ ลงลงไว้ไทยทวน ด้วยกระบวนไม้ และก็มาเออ ยืนไทยที่เรา สงบลุก ไม่ เอกราชจะไม่ไว้บน เออ เลือดสุขอย่าไปจากวี ถ้าเลิกปฏิปไตยทวีไม่ใช่ทโย
ตัวเราเรา
ลงลง
นักเรียน ปะ นักเรียนเอาไปปลูกนักเรียน
เอาต้นไม้ลูกถือ
ลง
เอา สูง สูง เออ สูง เออ
อันว่าคือผู้ชายผู้หญิงก็ไปต้องไปยืนที่นั่น
โอ้ยอะไรล่ะ
ไอ้ลาตีลาตี
สูง สูงเจ็บ เจ็บ เจ็บ
เย้ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้วเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหาร
คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้ เอาเร็วไปไปคนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้ คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้ คนไทยสู้สู้คนไทยสู้สู้ คนไทยสู้สู้ เย้ ครับ ครับเสียง
เจ้าบอกว่าถึงเรานอนอยู่เราก็สู้ได้
โอ้ถือว่าเรานอนอยู่ก็สู้ได้ใช่ไหม
แมนฉันเจ้าบอกมา
กันเจ้าเป็นลมขา
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นอนรบก็ชนะเจ้าบอก
นี่ธงไทยขึ้นสู่ยอดเสาแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง พังเกนอ่าช่องพลายดาวมงคลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีพี่ปีแล้วไปแล้ว
ยก เฮ้ยก เฮ้ยยกดี เฮ้ยยก เอาฮะดังตับยก เฮ้ยยก เฮ้ยยกเฮ้เฮ้ยกอ่ะยกเลย เฮ้ยยกสวย ยก สวยลูกสวยเออเฮ้ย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 ผ่านเฮ้ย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 ผ่านเฮ้ยเฮ้ยผ่านเฮ้ยสวยเอาควนควนเออควนควนเออควนควนนี่ดิ
ซุ่มยิงเลย ทหารหมอบซุ่มยิง เออซุ่มยิงเออหมอบมาไหนโควิดมันอยู่ไหนเออ โควิดอยู่ไหนลูก ยิง
มามามาพี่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 ดาวเนี่ยมา
โอ้ยพี่ปี น้องดาวสิยิงโควิดพี่ปีมาบังเฮ็ดหยัง
เรียบร้อย พยาบาลยังจะไม่ยังสี่บาท
โอ้ย
พื้นที่หัก พื้นที่แตกใส่ขาด้น่ะ
ตายลูกกู
ทหารก็ไปเลยได้นี่ โอ้ย พยาบาลน้ำก้นมาดาว
เอาเอาถอยไหมถอยไหม
เอาลุกก่อนลุกทางไม้สิลุกก่อนไปไปบอกดิทหารไปอย่างเดียวเลย เอาลุกลุกลุกก่อนลุกก่อน
ทหารหมอบ
มาก็มาโพดมาดิ
หมอบเลยลูกยิง
โอ้ยโอ้ยปืนไปที่แตกได้มาดิเล่น
พี่แซมสันพี่แซมสันมาปราบโควิด พี่แซมสันมาเบิ่งดาวสิไปเป็นทหารปอบปราบโควิด <laughs> เฝ้าหลายแล้วบ่บ่ถึก